เวทีนะครับร่วมเป็นสักขีพยานในการตัดสินในครั้งนี้ด้วยครับ สำหรับผู้ประชันปี่นะครับและก็สำหรับน้องๆหนูๆสำหรับนักประชันปี่เยาวชนทั้ง11ท่าน ก็เรียนเชิญสู่บนเวทีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ผม เรียนเชิญผู้ประชันนะครับขึ้นบนเวทีก่อนครับผมครับ
อย่างที่บอกนะครับอาจารย์ต้อยนี่เป็น เปรียบเสมือนปูชนียบุคคลนะครับในเสียงปี่ใต้
สมคำร่ำลือจริงๆว่าปี
นะครับ สมคำเราเรียน
พูดได้
พูดได้ปี่พูดได้นะ
สมคำร่ำลือจริงๆนะครับ
สำหรับอันดับหนึ่งนะครับ เรียนเชิญสำหรับน้อง หมายเลขหนึ่งนะครับเรียงตามลำดับนะครับน้องกิตติชัย สิกพันธ์นะครับ จากนครศรีธรรมราชและก็คนที่สองเด็กชายปาโมกสุกเกษม คนที่สามนะครับนายจินวัฒน์จันแก้วคนที่สี่เด็กชายภูมิพาทิตคงน้อยและก็คนที่ห้านายธนวิทย์ถมแก้ว
ครับผม
คนที่หกนายอนิรุทธจันทรทิศ นะครับและก็คนที่เจ็ด
นายอภิสิทธิ์
นายอภิสิทธิ์พิมพ์ดวงลาด
พิมพ์
และก็คนที่8นายณัฐวัฒน์เมืองชุม นะครับคนที่9นายสุภมงคลวิจารณ์นะครับและก็คนที่10นายธินภพนพการนะครับแล้วก็คนที่11นายภูธเนศสุเนนะครับเชิญบนเวทีนะครับวันนี้สิ่งสำคัญคือพวกเราขอบพระคุณนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่มีใจรักในเสียงปี่
นาย ครับผม
นะครับ หนังตะลุงลา หนังตะลุงมโนรานะครับและก็ใจรักในปี่ใต้รวมถึงใจรักในคำว่าวัฒนธรรม
ครับผม
ที่ร่วมกันสืบทอดเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณสำหรับ คนที่มอบให้ทุกคนได้อนุรักษ์ถึงวันนี้ก็คือท่านนายกโตสุประชัยโจมฤทธิ์และคณะบริหารของเทศบาล ของอบต
ก็ฉลอง
นะครับ อบตฉลองนะครับรวมไปถึงพระอาจารย์แว่นนะครับพระพุทธเจติยาพิมลนะครับ
ครับผม
อย่างยิ่งนะครับที่นึกถึงแล้วก็ความสำคัญ ของการสืบทอดคำว่าวัฒนธรรมเสียงปี่ใต้ของคนใต้บ้านเรานะครับและก็ขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการในวันนี้อย่างยิ่งนะครับโดยอาจารย์ต้อยนะครับและก็อาจารย์ พินโยรวมไปถึงอาจารย์ติ๊กนายงนะครับผู้ที่มากประสบการณ์ในแต่ละด้านทั้ง3ท่านนะครับ
ครับผม
เป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็สำหรับผลการตัดสินนะครับเราจะมอบรางวัลทั้งหมด11รางวัลนะครับแบ่งเป็นรางวัลชมเชย7รางวัลนะครับแล้วก็รางวัลขวัญใจมหาชน1รางวัล และก็รางวัลชนะเลิศอันดับที่2รางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ
อันดับที่หนึ่ง
1และก็รางวัลชนะเลิศอันดับ1นะครับ
ครับผม
ขอผลรางวัลนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจน้องๆหนูๆด้วยนะครับและก็ให้กำลังใจทางคณะกรรมการและก็ให้กำลังใจทางผู้จัดงานด้วยนะครับ
อีกสักครู่นะครับ จะประกาศผล การแข่งขันอีกสักครู่นะครับผม
ขออนุญาตช่วงนี้เป็นการประกาศผลนะครับสำหรับรางวัลการประชันปี่ ประจำปี 2567 นะครับและก็เป็นครั้งที่ 1 ของอบต.ฉลองนะครับประจำปี 2567 งานประเพณีให้ทานไฟวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับสำหรับรางวัลชมเชย คนที่ 1 นะครับ รางวัลชมเชยคนที่ 1 นะครับ นายจินวัฒน์จันแก้วครับ รางวัลชมเชยครับ เชิญผู้มอบรางวัลครับ สำหรับท่าน ภานุนาคสมวงกุลนะครับเลขานายกอบต.ฉลองครับมามอบรางวัลสำหรับรางวัลชมเชยครับ
ครับขอเรียนเชิญครับผม
รางวัลชมเชยรางวัลที่1นะครับนายจินวัฒน์จันแก้วนะครับจากนครศรีธรรมราชครับ ขอบคุณขออนุญาตท่านเลขาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ครับผม
รางวัลชมเชยรางวัลที่2นะครับ นายกิตติชัยสิกพันธ์ครับจากนครศรีธรรมราชครับ กราบเรียนเชิญ ท่านรองนายกครับท่านรองภานุนาคสมวงกุลอีกสักรอบหนึ่งครับ ท่านเลขานะฮะไม่ทันลงลืมแล้ว เปิมตำแหน่งไงเลยนายก ขอบพระคุณท่านเลขานายกครับท่านภานุนาคสมวงกุล เป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ และก็รางวัลชมเชยคนที่3ครับ นายณัฐวัฒน์เมืองชุมครับ จากพัทลุงครับ รางวัลชมเชยคนที่3นะครับ เดี๋ยวให้ท่าน รองสมจิต เสรีสมบูรณ์นะครับท่านรองนายกอบต.ฉลองนะครับมามอบรางวัลชมเชยเป็นขวัญกำลังใจน้องๆนะครับ
ครับผมกราบเรียนเชิญครับผม
กราบเรียนเชิญท่านรองสมจิตด้วยนะครับ
วัชนะ
ขอบพระคุณมากครับสำหรับท่านรองสมจิตเสรีสมบูรณ์ด้วยนะครับ และก็รางวัลชมเชยลำดับที่ 4 ครับ นายสุภมงคลวิจารณ์ครับจากสุราษฎร์ธานีครับ กราบเรียนเชิญท่านรองสมจิตเสรีสมบูรณ์อีกสักรอบหนึ่งนะครับ มามอบรางวัลชมเชย ให้กับนายสุภมงคลวิจารณ์ครับจากสุราษฎร์ธานีครับ
ครับผม กราบเรียนเชิญครับ
รางวัลชมเชยนี่ที่ประกาศก่อนไม่ใช่ว่าจะได้เป็นคนสุดท้ายท้ายสุดนะครับ แล้วก็รางวัลชมเชยที่ประกาศคนที่ 7 นี่ไม่ใช่ว่า จะได้เป็นคนที่ 7 นะฮะนี่บอกตรงนี้ก่อนนะครับเอาเรียงตามลำดับ จากข้างบนข้างล่างไปหาข้างบนดีกว่าครับง่ายดี <laughs> เดี๋ยวบางคนจะน้อยใจว่าเฮ้ยเราได้ที่สุดท้ายไหมวะจริงๆไม่ครับไม่ครับ
อ่านจากหลัง
แล้วก็รางวัลชมเชย ลำดับที่ 5 นะครับ นายธนวิทย์ถมแก้วครับจากนครศรีธรรมราชครับ ขอกราบเรียนเชิญ ท่าน รองเกษมสันนะครับศรีเทพนะครับมามอบรางวัลชมเชยให้กับ นักประชันปีในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับนายธนวิทย์ถมแก้วครับ เสียงปรบมือเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือนะครับ
ต่อไปเป็นรางวัลชมเชยลำดับที่ 6 นะครับ นายภูธเนศสูเนครับ อายุ 15 ปีจากพัทลุงครับ กราบเรียนเชิญท่านรองเกษมสันต์ศรีเทพอีกสักรอบหนึ่งนะครับ รางวัลต่อไปครับ รางวัลชมเชยคนสุดท้ายนะครับลำดับที่7นะครับ กราบเรียนเชิญท่าน
วัชนะ
วัชนะงามขำนะครับขึ้นมามอบรางวัลชมเชยนะครับ
ครับผม
รางวัลชมเชยอันดับที่7นะครับเด็กชายปาโมกสุขเกษมครับ จากจังหวัดตรังครับ ขอบพระคุณท่านวัชนะงามขำด้วยนะครับ มอบรางวัลชมเชย ให้กับผู้ประชันปีในปีนี้ครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ สำหรับรางวัลชมเชยนะครับก็7รางวัลนะครับก็ครบถ้วนนะครับ ต่อไปจะเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับขวัญใจมหาชน น่าจะอยู่ในใจของหลายคนแล้วนะ น่าจะพลาดไม่ได้เลย สำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ กราบเรียนเชิญอาจารย์พีรพงศ์สองวิหกนะครับ มามอบรางวัลให้กับ ผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนด้วยนะครับ รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ ได้แก่เด็กชาย ภูมิพาทิตคงน้อยครับ เสียงปรบมือหน่อยครับ อายุ10 ปีนะครับจากพัทลุงนะครับ เด็กชายภูมิพาทิตคงน้อยครับ ขอบพระคุณอาจารย์พีรพงศ์สองวิหกด้วยนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ครับ มามอบรางวัลเป็นขวัญกำลังใจให้กับขวัญใจมหาชนด้วยนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ตอนนี้มี3คนสุดท้ายนะครับที่ได้รับรางวัล เป็นก็เรียกว่าประดับความรู้สึกและก็ความตั้งใจของตัวเอง ในวันนี้นะครับที่มาทำหน้าที่ของตัวเองในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบนะครับและก็สิ่งที่พูดถึงอยู่ในใจตลอดมาด้วยความภาคภูมิใจของตัวเองนะครับและก็ครอบครัวในวันนี้นะครับ หลายคนนั่งทายกันอยู่น่าจะได้คนนี้น่าจะได้คนโน้นนะครับมีคนชื่นชอบอยู่ในใจแต่วันนี้เอาเป็นว่าคณะกรรมการตัดสินด้วยคำว่าผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับและก็คนที่ผิดพลาดหรือว่าได้รับรางวัลอาจจะไม่ชนะเลิศหรือรองชนะเลิศ
ครับผม
ก็ทุกคนเชื่อว่าอนาคตมีไกลนะครับ ก็มีเวลาจะพัฒนานะครับให้เกิดขึ้นในสิ่งที่ดีงามด้วยนะครับสำหรับรองชนะเลิศ อันดับที่2นะครับรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ นายอภิสิทธิ์ พิมพ์ดวงลาดครับ จากจังหวัดสงขลาครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับหรือภาษาบ้านเราว่าอันดับที่3นะครับ เรียนเชิญสำหรับอาจารย์สมเจตชัยเมืองครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนฉลองรัฐราชอุทิศครับ มามอบรางวัลเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้รองชนะเลิศอันดับ2ด้วยนะครับ
ครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ
กราบเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณไปยังอาจารย์สมเจต ชัยเมืองนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนฉลองรัฐราชอุทิศนะครับมามอบรางวัลเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้กับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ และก็ทั้งหมดนักประชันนี่มากันทั้งหมด11คนตอนนี้มีเหลือ2คนสุดท้าย นะครับ ที่จะเป็นนายปีของสิชล ในปีแรก นะครับเรียกว่านายปีสิชลนายปีฉลองในปีแรกนะครับ ก็2คนสุดท้ายขอก้าวมาข้างหน้าหน่อยครับ2คนสุดท้าย กาวมาข้างหน้าหน่อยครับ
ก็มายืนตรง้กลางนะครับ จับมือกัน
สองคนสุดท้ายนี่ มาจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดสงขลานะครับ ลองให้กำลังใจแล้วก็ทายกันดูว่าจะไปอยู่สงขลาหรือว่าอยู่นครนะฮะ แฟนคลับสงขลาส่งเสียงหน่อยแฟนคลับสงขลาครับ เอาแฟนคลับนครแฟนคลับนคร <laughs> โอเค เดี๋ยว ผมจะขออนุญาตนะอยากจะขออนุญาตทุกคน ผมขออนุญาตประกาศรองนะฮะ เดี๋ยวรองอย่าดีใจคิดว่าเป็นชนะเลิศนะ
<laughs> เดี๋ยวรองตกใจคิดว่าได้ชนะเลิศ
ประกาศรองนะครับ เอาชนะเลิศเลยเหรออ๋อโอเคครับอาจารย์พินโยบอกว่าประกาศชนะเลิศเลยโอเคตกลงว่าจะประกาศชนะเลิศเลยนะฮะ รางวัลชนะเลิศ การประชันปี ประจำปี 2567 ครั้งที่1งานทานไฟ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ ไม่ประกาศเดี๋ยว กราบเรียนเชิญท่านนายสุอาจนายอุปชัยโชมฤทธิ์หรือว่าท่านนายกโตครับ ขึ้นมาให้กำลังใจและก็พร้อมจะมอบรางวัล ให้กับเยาวชนคนแรกที่เราเรียกว่านายปีฉลองได้เต็มปากเต็มคำนะฮะ
กราบเรียนเชิญครับผมครับ
จะเป็นนายปีเยาวชนฉลองครับเป็นครั้งแรกในการจัดประชันปีนะครับ รางวัลชนะเลิศ การประชันปีประจำปี 2567 ครั้งที่ 1 ของอบต.ฉลองนะครับ ได้แก่ นายทินภพนพการครับ จากนครศรีธรรมราช และก็ที่รู้กันนะครับสำหรับนายปีนี้นะครับประจำปี 2567 นะครับงานทานไฟประเพณีวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับได้แก่นายทินภพนพการครับอายุ 19 ปีจากนครศรีธรรมราชและก็อันดับที่ 2 นะครับ นายอนิรุทธจันทรทิศนะครับจากจังหวัดสงขลาครับ สำหรับอันดับที่ 2 ขออนุญาตกราบเรียนเชิญอาจารย์สมเจต ขออภัยครับขออภัยครับอาจารย์ประวันชัย เต็งทองครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัด
ปทุมทายิการามครับผม
วัดประทุมทายิคารามครับ ทายะใช่ไหมฮะทายะครับ กราบเรียนเชิญครับ สำหรับอาจารย์ประวันชัยครับ เต็งทองครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปทุม ทายคารามครับ มอบรางวัลขวัญและกำลังใจสำหรับรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ อาจารย์ประวันชัยด้วยนะครับเป็นอย่างยิ่งครับ ขออนุญาตทุกคนครับทั้งน้องๆหนูๆครับที่ได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปร่วมกันนะครับ กรรมการคณะกรรมการนะครับช่วยยืนตรงกลางนะครับเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆนะครับรวมไปถึง อาจารย์ลืมโล่ใช่ไหม
ลืมโลก
<laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอาจารย์ประวันชัยติงตองด้วยนะครับอย่างยิ่งครับ ขออนุญาตครับช่วงนี้ขออนุญาตทุกๆคนครับรางวัลที่1ที่2ที่3ขวัญใจมหาชนและก็รางวัลชมเชยได้รับกันทุกคนนะครับขอกราบเรียนเชิญ ทุกๆท่านครับร่วมกันถ่ายรูปบนเวทีจับภาพสวยๆประจำปีครั้งแรกนะครับงานประเพณีทานไฟวัดเจดีย์ไอ้ไข่กับการประชันปีในปีแรกหรือว่าปีที่1นะครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านครับกราบเรียนเชิญครับ อาจารย์ ยืนหน้าครับตรงกลางนะครับ แล้วก็อยากจะให้เดี๋ยวน้องๆหนูๆ กรรมการครับกล่าวเรียนเชิญคณะกรรมการด้วยนะครับ ข้างล่างด้วยนะครับทั้งอาจารย์ทุกๆท่านครับกล่าวเรียนเชิญนะครับ
กราบนิมนต์ท่านอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับ เรียนเชิญท่านกำนันด้วยนะครับอาจารย์ครับกราบเรียนเชิญด้วยนะครับ
ท่านอาจารย์วีระท่านอาจารย์สามารถท่านอาจารย์สมนึก
อาจารย์สามารถอาจารย์สมนึกอาจารย์วิระครับกราบเรียนเชิญทุกท่านครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับในงานประจำปีครั้งนี้นะครับหรือว่าเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางอบต.ฉลองนะครับและก็วัดเจดีย์ไอ้ไข่
เชิญด้วยนะครับ
เล็งเห็นถึงความสำคัญ การสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ หลายคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับเป็นสิ่งเล็กๆเหมือน อาจารย์พินโยบอกว่าทุกคนล้วนเป็นคนปิดทองหลังพระนะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกคนครับทุกๆคณะด้วยนะครับ ชูโล่เปิดโล่นะครับสวยๆนะครับโล่สวยๆนะครับขวัญกำลังใจจาก ท่านรัฐมนตรี
พรุ่งนี้ออกช่อง 3
พรุ่งนี้ออกช่อง3 นะครับ จากท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับท่านพิมพ์ภัทราวิชัยกุลนะครับที่มอบโล่เป็นเกียรติยศและก็ รางวัลขวัญกำลังใจนะครับ นายกโตบอกมาว่าพรุ่งนี้ออกช่อง3นะฮะไม่ได้ออก3ช่องนะฮะ ออกช่องเดียวนะช่อง3 <laughs> ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านครับ สำหรับวันนี้เป็นงานพิธีเปิด
พิธีเปิดครับผม
งานประเพณีทานไฟประจำปี
ปีพุทธศักราช
2567 นะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลฉลองนะครับ วันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่ง นะครับสำหรับทุกท่านนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยนิดนึงนะครับอาจารย์บอกว่าลักษณะการเป่าของคนได้ที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและก็อยากให้น้องๆได้ไปเรียนรู้ครับ
ฟังดูเสียงปี่ <laughs> เสียง เสียงปี่จะ เป็นเพราะอมตะ อมตะเลยไม่ การระบายลม
ในการระบายลม
ไม่ขาดช่วง
ครับ
แล้วจังหวะแม่นยำ จังหวะแม่นยำเข้ากับดนตรีเป๊ะ ไม่ล้ำหน้าแล้วจะไม่ ตกหลัง <laughs> ไปพร้อมๆกันหมด ไม่ว่าเวลาจะเกลื่อนปีหรือหัวปี ลงกับ จังหวะหน้าทับหมดเลยเขารวบรวมได้ไม่ว่าจะหน้าทับจะขึ้นสั้นขึ้นยาว เขามีเฉพาะไหวพริบ ลงกันได้
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณเสียงปรบมือครับ นี่คือความรู้และก็อยากให้ทุกคนได้นำไปฝึกฝนนะครับจากอาจารย์ต้อยนะครับเป็นคำสอนนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สำหรับงานประจำปี ประเพณีให้ทานไฟนะครับ2567 นี่ครับ
ครับผม
และก็เป็นการประชันปี่เยาวชนครั้งที่ 1 นะครับก็สำเร็จลุล่วงสำหรับวันนี้นะครับและก็อย่าลืมวันพรุ่งนี้นะครับยังมีอีกกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมาย
ครับผมครับ